ค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ คันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Stada สองจุดแปด นะคะ โฟร์ wheel ค่ะ รถยนต์ปี สองพัน ขับขี่ดีเกียร์เข้าปกติ ช่วงล่างดีค่ะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะคะ ทรงสวยๆ ค่ะทุกท่านพร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์นะคะ แม็กสวยดอกยางยังดีค่ะ ใช้งานกันได้ยาวๆไปเลยนะคะ ขายเงินสดในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สีสันรอบคันตามรูปนะคะ มีซีดบ้างตามกาลเวลา มีริ้วรอยเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะคะ รถยนต์ปี สองพัน ค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ค่ะ ห้องเครื่องสวยๆนะคะ ตะเข็บเดิมๆค่ะ สองจุดแปด นะคะ ดีเซล ขับขี่ดีค่ะ ภายในสวย เกียร์โฟร์ใช้งานได้นะคะ เกียร์เข้าปกติค่ะทุกท่าน ช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำ กว้างๆนั่งสบายด้วยนะคะ ทรงสูงค่ะ พร้อมลุยได้เลยนะคะ รถอยู่จังหวัดนครปฐมค่ะคันนี้ สนใจติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดวันเวลาเดินทางไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ วันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนจากกันขอฝากให้คอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายแอดมินนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ